ทานเวลาไหนได้ผลดีที่สุดก็คืออย่างที่บอกนะคะ เวลาไหนก็ได้แต่ขอให้เป็นท้องว่าง แล้วก็ที่สำคัญทานให้ครบ
อืม
เท่านั้นเองเช่นเราบอกว่ากินก่อนอาหารเช้าอุ้ยตายเช้านี้ลืมกิน ตื่นสายหรือปุ๊บปุ๊บได้กินข้าวแล้วก็ออกนอกบ้านเลย พอนึกขึ้นมาได้โอเคสักสองชั่วโมงไปแล้วหรือหนึ่งชั่วโมงไปแล้วหลังจากที่กินข้าวก็กินต่อได้ เพราะฉะนั้นไม่ได้ซีเรียสอะไรจะไม่เหมือนยาบางประเภท
อืม
ซึ่งบอกว่าจะต้องกินก่อนนอนเท่านั้นนะคะ ถึงจะออกฤทธิ์ได้ดีอะไรของเราไม่ต้อง
คือสำคัญให้ทานตอนท้องว่าง
ท้องว่างแล้วก็กินให้ครบ
อ๋อคือทานท้องว่างเพื่ออะไรคะให้ร่างกายดูดซึมได้เต็มที่เหรอคะ
นะ ใช่เพราะเพราะเราอยู่ในแคปซูลใช่ไหมเออ
อ๋อถ้ามันถ้าเรากินไปพร้อมอาหารมันจะเป็นยังไงอะคะ
นะ อัตราส่วนมันก็อาจจะลดลงนิดหน่อย
อ๋อเหมือนเจือจาง
เนาะ อ่าเหมือนจะจางนะคะค่ะ
ค่ะ เอาล่ะแล้วต้องทานนานแค่ไหนคะอาจารย์
อือฮึ กินแค่นานแค่ไหนดีอะ
ไปเรื่อยๆค่ะ
ตลอดไป นะคะเพราะบอกแล้วว่าเป็นอาหารเสริม ถ้าเราหยุดเมื่อไหร่ร่างกายก็จะกลับมาสู่ตามธรรมชาติเนาะ
อืม อ๋อได้ผลเพราะเสริมถ้าไม่เสริมก็ไม่ได้ผลไงคะ
ถูกต้องถูกต้องโอ้ยเก่งมากเก่งมากใช้คำนี้ได้เลยนะคะนะคะค่ะ
นะคะเอาล่ะ คนวัยกลางคนทานแล้วจะช่วยไหมคะคำถามต่อไปค่ะ
อ่า ได้ประโยชน์หมดทุกวัย
อ้าวเหรอคะ
อ่า นะคะทุกวัยได้เลยแต่ว่าเนื่องจากเราเป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารอย.จะขอไว้ว่าแนะนำให้ผู้ใหญ่เท่านั้นใช้ก็แล้วกันอย่าเพิ่งไปแนะนำให้เด็กๆใช้เลยเพราะฉะนั้นตั้งแต่อายุสิบแปดไปเนี่ยได้ผลทางนั้น
อืม สิบแปดนี่กลางคนแล้วเหรออาจารย์
<laughs> ฮะหมายถึงว่าตั้งแต่สิบแปดไปเนี่ยได้ผลทางนั้นเพราะฉะนั้นกลางคนก็ได้เหมือนกันสูงวัยก็ได้เหมือนกัน
อ๋อ อืม
นะคะได้หมดทุกวัยค่ะไม่มีปัญหาเพราะบางคนอย่างนี้ไงพอกลัวว่าเอยอาหารเสริมอุ๊ยฉันแก่แล้วอะฉันกลางคนแล้วฉันสูงวัยแล้วกินเข้าไปแล้วมันจะได้อะไรหรอนะคะไม่มีปัญหาเลยเพราะว่าแต่ละวัยก็จะมีจุดเสียจุดเสื่อมของร่างกายที่แตกต่างกัน
อืม